สวัสดีครับ มาพบกับฟุก KRsmartCar ครับผมวันนี้ครับจะมารีวิวครับ เป็นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา วันนี้คุณลูกค้าจะได้มาพบกับ Toyota Hilux Revo ครับ ได้เป็นตัว สองจุดสี่ Entry Bi-Beam นะครับผมสงสัยกันไหมครับว่า Entry Bi-Beam คืออะไร ก็คือจะได้เป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi-Beam แอล อี ดี แล้วก็ไฟท้าย แอล อี ดี แบบเลขสามนะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็น Entry ธรรมดาเนี่ยจะได้เป็นไฟหน้าไฟท้ายแบบเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ในตัว Entry Bi-Beam ก็จะได้ออปชันของในรุ่น Mid เพิ่มเติมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้ได้เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะได้เป็นครบรอบ หกสิบ ปีของ Toyota อีกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมอ่ะพามาดูออปชันกัน นี่ครับไฟหน้าใสๆแบบนี้พร้อมใช้งานแล้วก็คันนี้กระซิบนิดนึงนะครับ เลขไมล์น้อยมากๆเลยหลักพันโลเท่านั้นนะครับ จะกี่พันเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันได้เลย นี่ล้อแม็กคู่ตัวยางโยโกฮาม่านะครับ เดิมติดรถเลยนะ เพิ่งจะวิ่งไปแค่ตามหลักกิโลหลักพันอ่าเพราะผมยังไม่บอกไงว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ สวยๆเลยนี่ช่วงลงช่วงล่างนะครับ ดูแลเช็คให้แล้วเป็นอย่างดี ด้านข้างก็จะได้ไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ โลโก้โครเมียมรวมไปถึงบันไดข้างติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาละเรื่องของสีก็ได้เดิมทั้งหมดเลยนะครับ นี่สำหรับออปชันด้านในคันนี้นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูแล้วก็ให้ดูเลขไมล์กันเลยนะครับคุณลูกค้า นี่ครับกุญแจครบนะครับ ได้รีโมทสองดอก ดอกธรรมดาอีกหนึ่งดอก รหัสกุญแจอยู่ครบชัดเจนนะครับนี่เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทง่ายๆแบบนี้นะครับอ่ะเลขไมล์คันนี้ครับ เพียงแค่เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดพันห้าร้อย โล ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้เขาให้ระบบมัลติฟังก์ชันมาสองข้างเหมือนรุ่น Mid นะครับ แต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นวงพลาสติกอยู่นะครับ ส่วนทางด้านของขวามือนะครับ ก็นี่จะกดนี่เซตการตั้งค่าต่างๆ ได้ของจอเรือนไมล์นะครับ แล้วก็เรือนไมล์เนี่ยจะให้เป็นของตัว Mid มานะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะกดเกี่ยวกับเรื่องของระบบเสียงหน้าจอตรงนี้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันอยู่ จอคันนี้ก็รองรับ Android Auto Apple CarPlay แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่กล้องถอยยังไม่มีนะครับ แล้วก็จะเป็นจอเครื่องเล่นแบบรุ่นเริ่มต้นอยู่นะครับ ทางด้านคอนโซลด้านหน้าครับคุณลูกค้านี่เลี่ยมๆเลย ไม่มีร่องรอยขูดขีดมาแต่อย่างใด แล้วก็นี่ครับคอนโซลตรงนี้ก็จะมีเป็นงานคลิปสีออกบอลบอลเงินเงินเทาๆมาแล้วนะครับ ได้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด มี Eco Mode Power Mode ชัดเจนนะครับ ส่วนทางด้านนี้ ก็จะมีเป็นใบถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมนี่ถ่ายของเหลวจากศูนย์ให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็ทางด้านคนนั่งนะครับ นี่จะได้เป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีรอยย่นรอยขาดรอยแตกแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ทางด้านของประตูฝั่งคนขับนะครับ ก็เป็นชุดกระจกไฟฟ้า แต่ว่ายังไม่มีเก็บ detail หรือว่า อะไรที่ว่าเกี่ยวกับงานหนังมานะอ่าแต่ว่าจะมีแบบเป็นตะเข็บมาพร้อมและรอแค่แบบ หุ้มหนังในรุ่นมิดนั่นเองนะครับนี่
ได้คุ้มทุนนะคะ
ใช่ครับ
ประหยัดไปหลายแสนไหมคะ
ประหยัดไปค่อนข้างเยอะนะครับผมหลายแสนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าได้ออปชั่นของรุ่นมิดมาแล้วด้วยนะครับ แต่แค่ขาดอย่างเดียว ขาดแค่จอขนาดใหญ่กล้องถอยแล้วก็ เบาะหนังเท่านั้นเองนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยไฟหน้าไฟท้ายนี่คือคุ้มแล้ว แล้วก็พวงมาลัยอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าก็คุ้มแล้วนะครับ โอเคปะเดี๋ยวเราวนไปดู ในจุดอื่นกันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้สรุปให้ฟังกัน
น้ำท่วมมีไหมคะ
น้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมหรือกอไม้แน่นอนนะครับ แล้วก็ใน Entry by Beam แคปยกสูงเนี่ยเขาให้ลำโพงที่ตรงประตูแคปมาแล้วเรียบร้อยนะครับคุณลูกค้า
ตำหนิไม่มีเลยนะคะ
ตำหนินี่คือ หาไม่มีเลยนะ พวกรางบอร์ดต่างๆ ก็ไม่มีสนิมนะครับ เนี่ย สภาพกริบเลย แล้วก็เรื่องของความสะอาดก็ขัดล้างทำสปาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เบาะเบอร์อะไรก็ดูแลให้นะครับนี่ แล้วก็รุ่นนี้ก็คือน่าจะ อ๋อเป็นรุ่น หกสิบ ปีนะครับ ผมก็ย้ายแผ่นเพจไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาวนไปดู ว่าแผ่นเพจเขาย้ายไปอยู่ตรงไหนกันนะครับ แล้วก็ลูกกระบะแม็กไลเนอร์เดิมจากศูนย์นะครับ อ่าสีตัวรถบางๆเลยนะครับ สติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะครับ แล้วก็ช่วงล่างรุ่นนี้นะครับ ช่วงล่างรูปแบบใหม่ Super Flex ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ นุ่มนิ่มมากกว่าเดิม แล้วก็บรรทุกดีกว่าเดิมแน่นอนครับผม ด้านท้ายนะครับคุณลูกค้านี่ ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ สวยๆเลยไฟไม่แตกไม่บิ่นไม่ร้าวนะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ผมรวมไปถึงกันชนท้ายนะครับ ก็ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟสองข้างนี่สวยเหมือนกันเลยนะ เนี่ยตามร่องตามอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ดูให้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็คุณลูกค้าออกไปก็หายห่วงได้เลยนะครับ เรื่องสีสันโอเคผ่านนะครับ สีรอบตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์สีเต็มร้อยนะครับ ยางก็พร้อมใช้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างก็เช็คให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ นี่เป็นไง แชสซีนี่ดำปึ๊ดเลย ดำจากศูนย์นะครับ ก็มีการพ่นกันสนิมจากศูนย์มาให้เป็นอย่างดีนะครับผม
ราคานี้ไงก็คุ้มนะคะ
ใช่ครับผมห้าแสนนิดนิดนิดเดียวเองนะครับ อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ ตามคอนโซลอะไรต่างๆเนี่ยดูได้เลยร่องรอยขูดขีดนี่คือไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวหมุนมาด้านนี้ ตามที่เมื่อกี้ที่ค้างไว้อยู่ ว่าแผ่นเพจมันย้ายไปไหน ย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ปี สองพันยี่สิบสอง ชัดเจนนะครับ จะอยู่ตรงเสาประตู เพราะว่าถ้าอยู่ในห้องเครื่องผมคิดว่ามันน่าจะแบบเออมีคราบน้ำมีอะไรมันอาจจะฝังบางทีแบบ การจัดไฟแนนซ์หรือว่าการดูมันอาจจะยากกว่าเดิม แต่พอย้ายมาอยู่ตรงเสาประตูเนี่ยก็ดูง่ายนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็ไม่ค่อยที่จะเข้าไปโดนอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดู นะครับ แล้วก็เดี๋ยวภาษีนะครับ หน้ารถมันน่าจะขาดมกราหกแปดก็เดี๋ยววันรับรถนะครับ ต่อให้ เป็นปี เจ็ดสิบเลยนะครับผมหกเก้าก็อีกปีหนึ่งแล้วก็เป็นเจ็ดสิบเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆก็น็อตแก้มน็อตฝาไม่แกะไม่ถอดนะครับ เครื่องยนต์ก็มีรับประกันให้ที่ ห้า ปีเต็มอีกด้วยนี่ครับ ระบบ อี จี อาร์ แรงต่างอยู่ครบนะครับ เครื่องยนต์ใสๆเลย เหมาะสมกับเลขไมล์แค่ เจ็ดพัน โลนะครับ แล้วก็ข้างเครื่องด้านนี้นี่ น็อตใส่ทุกตัวแน่นอนนะครับคอเดิมทุกอย่างเดิมสนิททั้งหมดเลยนะครับผม โอเคก็ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถมาดูรถตัวจริงครับได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่ได้ทุกวันนะครับ ย้ำครับผมคันนี้นะครับเป็น Revo สองจุดสี่ Entry by Beam นะครับปี สองพันยี่สิบสอง แคปยกสูงเกียร์ธรรมดา เลขไมล์แค่ เจ็ดพัน โลครับ กับราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม ก็ต้องการติดต่อสอบถามครับ โทรมาได้เลยที่ KR Smart Car ทุกๆช่องทางครับ และเพื่อป้องกันมิจฉาชีพ ทุกการโอนเงินนะครับผมต้องโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์เท่านั้นนะครับผม ก็ท่านใดที่ชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปมีรถอะไรมาแนะนำฝากติดตามกันครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ